ทีนี้ <coughs> จากที่เราเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้แน่ๆเกี่ยวกับรูปแบบของการแปลงลอเรนซ์เนี่ยนะก็คือว่ามันจะต้องเป็นการแปลงเชิงเส้นหรือมันจะต้องเป็น linear transformation เหตุที่เราพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าเรารู้ว่า เราบอกว่า มันไม่มีกรอบอ้างอิงใดที่มีลักษณะพิเศษกว่ากรอบอ้างอิงอื่นนั่นหมายความว่าถ้าเรารู้ว่าการแปลงจากกรอบอ้างอิง S prime ไป S เนี่ยเป็นแบบไหนการแปลงของกรอบอ้างอิงจาก S ไป S prime ก็ต้องมีรูปแบบเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างนิดเดียวคือทิศของความเร็วสัมพัทธ์ระหว่างกรอบอ้างอิงทั้งสองนะครับซึ่งหมายความว่าการแปลงจาก S prime มา S แล้วก็การแปลงกลับ จาก S ไป S prime เนี่ยจะต้องให้ผลในลักษณะเดียวกันซึ่งในทางคณิตศาสตร์เนี่ยการแปลงที่ มีสมบัติแบบนั้นเนี่ยมีได้เพียงอย่างเดียวคือต้องเป็น linear transformation เราเคยพูดถึงประเด็นนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น สมมติฐานที่เราตั้งไว้ได้เลยนะครับก็คือว่าถ้าเราจะเขียนการแปลงระหว่าง พิกัด x prime ที่ผู้สังเกต s prime มองเห็นนะครับ แล้ว มันเป็นฟังก์ชัน ของพิกัด x และเวลา t ที่ผู้สังเกต s มองเห็นเนี่ย การไอตัวรูปฟังก์ชันนี้จะต้องมีลักษณะเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นก็คือเขียนอยู่ในรูปของ f x บวก e t นะครับเมื่อ f กับ e นี้เป็นค่าคงตัว นะครับเมื่อ f กับ e เป็นค่าคงตัว หรือถ้าเราจัดพจน์ตรงนี้ใหม่ เป็น f x บวก e ส่วน f t เห็นไหมก็คือดึง f ออกไป นะครับ f กับ e ตรงนี้เป็นค่าคงตัว นะครับ ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือเราต้องการเราอยากจะรู้ว่าค่า f กับ e เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จุดหนึ่งที่เราสามารถจะนำมาแก้ สมการนี้ได้ นะครับก็คือเรารู้ว่าที่ ตำแหน่ง x prime เท่ากับ0เนี่ย x มีค่าเท่ากับ ut เห็นไหมครับ ความหมายก็คือถ้าเราย้อนกลับไปดูรูปนี้ นะครับบนแกน t prime เนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่สำหรับผู้สังเกต s prime เนี่ย x prime เท่ากับ0แต่เรารู้ว่าถ้า ทุกๆจุดที่อยู่บนแกน t prime นี้ สำหรับผู้สังเกต s มันจะถูกกำหนดโดยสมการ x เท่ากับ ut เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าที่ x prime เท่ากับ 0 จุดไหนก็ได้บนแกนนี้เนี่ย x prime เท่ากับ 0 แต่ค่า x จะมีค่าเท่ากับ ut นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ความสัมพันธ์นี้มา นั่นหมายความว่าการแปลงของเราเนี่ยจะต้องเป็นไปตามความสัมพันธ์นี้ก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราแทนค่า x เท่ากับ ut เข้าไปปุ๊บ เราจะต้องได้ x prime เท่ากับ 0 ออกมา โดย x กับ t เนี่ยจะมีค่าไม่ใช่ x กับ t เนี่ยในกรณีนี้ x สำหรับบนแกน x prime นะครับไม่บนแกน t prime นะครับ x เป็นฟังก์ชันของ t แต่ไม่ว่าค่า t จะเป็นเท่าไหร่ x ก็จะต้องมีค่าเป็น ut และเมื่อแทนเข้าไปในการแปลงแล้วจะต้องให้ค่า x prime เท่ากับ 0 เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเราแทน x เท่ากับ ut เข้าไปในสมการนี้นะครับ เราก็จะเห็นทันทีว่าค่า e ส่วน f นี้จะต้องมีค่าเท่ากับลบ u ใช่ไหมครับ ลองแทนค่า x เท่ากับ ut เข้าไปก็คือแทนค่าตรงนี้เท่ากับ ut แล้วเรารู้ว่าถ้าเราแทนค่า x เท่ากับ ut เข้าไป x prime จะต้องเท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นจริงได้ก็คือ e ส่วน f จะต้องมีค่าเท่ากับลบ u หรือเราจะได้ว่า x prime มีค่าเท่ากับ f x ลบ ut เห็นไหมครับตอนนี้เรากำจัด e ไปได้ 1 ตัวแล้วนะครับ เหลือ f ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้เราพิจารณาในกรณีของการแปลงจากการแปลงของ x prime นะครับ แน่นอนมันก็จะต้องมีการแปลงของ t prime อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนการแปลงของ t prime แล้วเราบอกว่ามันเป็นฟังก์ชันของ x กับ t เหมือนกันนะ แล้วก็ต้องเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นนั้นเราอาจจะเขียนตรงนี้ให้อยู่ในรูปของ h x บวก gt เห็นไหมครับ เราอาจจะเขียนแบบนี้ แล้วเราก็อาจจะบอกว่ามันอยู่ในรูปของ g h ส่วน g บวก t ก็คือดึง g ออกมา h กับ g เป็นค่าคงตัว เห็นไหมครับ ในทำนองเดียวกัน ตอนนี้เรารู้แล้วว่าถ้า t prime เท่ากับ 0 ก็คือแกน x prime บนที่เหตุการณ์ที่ t prime เท่ากับ 0 หรือทุกๆจุดบนแกน x prime เนี่ยนะครับ เราจะได้ว่า t มีค่าเท่ากับ u ส่วน c กำลังสอง x อันนี้ที่เราเพิ่งทำไปใช่ไหมครับ ก็คือบนแกน x prime เนี่ย t จะมีค่าเท่ากับ u ส่วน c กำลังสอง x นั่นหมายความว่า ทุกๆจุดบนแกน x prime นะฮะ t มีค่าเท่ากับ u ส่วน c กำลัง 2x นะครับแต่ t prime จะต้องมีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นถ้าเราแทนค่า t เท่ากับ u ส่วน c กำลัง 2x เข้าไปในการแปลงตรงนี้ มันจะต้องให้ค่าออกมาเป็น 0 เพราะเรารู้ว่าถ้า t เท่ากับ u เท่ากับ u ส่วน c กำลัง 2x คือบนแกน บนเส้นตรงนี้เนี่ยนะครับมันคือแกน x prime สำหรับผู้สังเกต s prime ซึ่งหมายความว่าบนแกนนี้ t prime จะต้องมีค่าเท่ากับ 0 นั้นถ้าเราแทนค่าตรงนี้เข้าไป ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับเราจะพบว่า h ส่วน g จะต้องมีค่าเท่ากับลบ u ส่วน c กำลังสอง นะลองแทนค่าเข้าไปดูแล้วจัดให้ฝั่งซ้ายของสมการเป็น0นะครับ <coughs> เดี๋ยวตรงนี้ มันตก x ไปนะครับเดี๋ยวแก้นิดนึง นะครับ <coughs> โอเค เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้การแปลงของ t prime ออกมา เห็นไหม มีค่าเท่ากับ g t ลบ u ส่วน c กำลังสอง x นะครับ ค่า h ถูกกำจัดไปแล้วนะครับเหลือแค่ g เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเหลือค่า f กับ g สองค่านี้ถ้าเราหาได้เราก็จะได้การแปลงออกมาทันที นะครับ <coughs> ทีนี้เราจะหาค่า f กับ g ออกมาอย่างไง นะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้ หลักของ ทฤษฎีสัมพัทธภาพ นะครับที่บอกว่า ความเร็วแสง มีค่าเท่ากัน นะครับ สำหรับ ผู้ สังเกต ทุกคน ความเร็วแสงมีค่าเท่ากันสำหรับผู้สังเกตทุกคนเท่ากับค่า c สำหรับผู้สังเกตทุกคนไม่ว่าผู้สังเกตนั้นจะเคลื่อนที่ หรืออยู่นิ่งสัมพัทธ์กันยังไง นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเราเขียนสมการของเส้นทางเดินแสง สำหรับกรอบอ้างอิง S เราก็จะได้สมการของเส้นทางเดินแสงว่า x มีค่าเท่ากับ ct ใช่ไหมครับ ในขณะที่ถ้าเราเขียนสมการของเส้นทางเดินแสงสำหรับผู้สังเกต S prime เราก็จะได้ค่า x prime มีค่าเท่ากับ ct prime นะครับ เห็นไหมครับเราก็ได้สมการออกมาเป็นแบบนี้เพราะว่าสมการ x เท่ากับ ct มันก็คือถ้าเราวัดความเร็วแสง ในกรอบอ้างอิง s เราก็ได้ความเร็วมีค่าเท่ากับ c x prime มีค่าเท่ากับ ct prime ก็หมายความว่าถ้าเราวัดความเร็วแสงในกรอบอ้างอิง s prime เราก็ได้ค่ามาเท่ากับ c เช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้ <coughs> จาก ตอนก่อนหน้านี้นะครับเราได้การแปลง x prime แล้วก็ t prime นะสมการสำหรับการแปลงของ x prime กับ t prime ออกมานะครับ ถ้าเรา บอกว่าเราไปดู พิกัด หรือจุดทุกๆจุด บนเส้นทางเดินแสง สำหรับผู้สังเกต S นะครับ เราก็จะได้เส้นออกมา x เท่ากับ ct ใช่ไหมครับแล้วสำหรับผู้สังเกต x prime t prime เราก็ยังคงได้ x prime เท่ากับ ct เหมือนเดิม แต่ทีนี้เรารู้ว่า มันมีความสัมพันธ์ระหว่าง x prime t prime กับ xt อยู่ นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเราแปลงจุดบนเส้นทางเดินแสง ถ้าเราแปลงจุดบนเส้นทางเดินแสงเช่นเราบอกว่า บนเส้นทางเดินแสงสำหรับผู้สังเกต S เนี่ย เราต้องการจะแปลงไปเป็นเส้นทางเดินแสงสำหรับผู้สังเกต S prime นะครับ เส้นทางเดินแสงสำหรับผู้สังเกต S เราต้องการจะให้เป็นเส้นทางเดินแสงสำหรับผู้สังเกต S prime ทีนี้ สำหรับ ผู้สังเกต S เนี่ยค่า x มันมีความสัมพันธ์กับ t ตามสมการนี้ นั่นหมายความว่าถ้าเราเอาความสัมพันธ์ของ x กับ t ตรงนี้แทนเข้าไปในการแปลงนี้ เราจะต้องได้พิกัด x prime ของเส้นทางเดินแสงออกมา ใช่ไหมครับ เราจะต้องได้พิกัด x prime ของเส้นทางเดินแสงออกมาและในทำนองเดียวกัน ถ้าเราเอาค่า xt บนเส้นทางเดินแสงนี้ไปแทนบน การแปลงของ t prime เราก็จะต้องได้เวลา ของเหตุการณ์ของเส้นทางเดินแสงสำหรับผู้สังเกต s prime ออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนั้น สิ่งที่เราจะได้ก็คือ นะครับ <coughs> x prime มีค่าเท่ากับ f ct ลบ ut ตรงนี้คือการที่เราแทนค่า x เท่ากับ ct เข้าไปในสมการนี้นะครับก็คือ x เท่ากับ ct หมายความว่าตอนนี้เรากำลังดูพิกัดบนเส้นทางเดินแสง นะซึ่งเรารู้ว่า x เท่ากับ ct เพราะฉะนั้นเราแทนค่า x เท่ากับ ct เข้าไปแล้วเราอยากจะรู้ว่าที่พิกัดบนเส้นทางเดินแสงของที่สังเกตโดยผู้สังเกต s เนี่ยมันจะให้พิกัดของเส้นทางเดินแสงสำหรับผู้สังเกต s prime ยังไงก็คือจะได้ตำแหน่ง x prime และเดี๋ยวเราจะแทนเพื่อหาตำแหน่ง หาเวลา t prime ออกมาด้วยนะครับนั้นเราจะได้ x ออกมาเป็นแบบนี้ และในทำนองเดียวกันถ้าเราแทนค่าเข้าไปในสมการของ t prime มันก็จะกลายเป็น g t ลบ u ส่วน c กำลังสองคูณกับ ct เห็นไหมครับ u ส่วน c กำลังสองคูณกับ ct ซึ่งถ้าเรา c 2ตัวนี้ตัดกันนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น u ส่วน ct ใช่ไหมครับ <coughs> u ส่วน ct นะครับ <coughs> ทีนี้ค่า x กับ t x prime t prime ตัวนี้คือพิกัดของเส้นทางเดินแสง นะครับที่เราแปลงมาจาก ผู้สังเกต s นะครับแปลงไปบนผู้สังเกต s prime นะครับหมายความว่าถ้าบนเส้นทางเดินแสงที่ตำแหน่ง x ที่เวลา t บนเส้นทางเดินแสงที่เวลา t ตำแหน่งคือ x เท่ากับ ct แล้วเราอยากจะรู้ว่าที่พิกัด x กับ t ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นค่าอะไรสำหรับพิกัด x prime t prime นะครับเราก็ใส่ไปในการแปลงนี้นะครับ แต่เรารู้ว่า เมื่อแปลงไปเป็นพิกัด x prime t prime แล้วเนี่ยแต่มันก็คือแสงเหมือนเดิมเนี่ยเราจะต้องได้ว่า x prime มีค่าเท่ากับ ct prime ด้วยอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ว่า f นะ ct ลบ ut จะต้องมีค่าเท่ากับ c คูณกับ g นะ t ลบ u ส่วน ct t ลบ u ส่วน ct นะครับซึ่งจะเห็นว่าถ้าเรา c คูณเข้าไปข้างในนี้ เราจะได้ว่าไอ้ตัวที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย สมการนี้จะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ f จะต้องมีค่าเท่ากับ g เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็กำจัด พารามิเตอร์ออกไปอีกหนึ่งตัวคือ เราอาจจะบอกเรากำจัดค่า g ออกไปเพราะเรารู้ว่ามันมีค่าเท่ากับ f แน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือเราจะได้ว่า x prime มีค่าเท่ากับ f x ลบ ut และ t prime มีค่าเท่ากับ f t ลบ u ส่วน c กำลังสอง x ครับนั้นตอนนี้เราเหลือตัวแปรตัวเดียว นะที่เราจะต้องหาว่ามันมีค่า เท่ากับเท่าไหร่ นะก็คือไม่ใช่ตัวแปรเรามีค่าคงตัวตัวเดียวที่เหลือก็คือค่าคงตัว f ที่เราจะต้องรู้ว่า หาค่าให้ได้ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับซึ่งอันนี้ก็จะใช้ทริคอีกนิดหนึ่งนะเป็นทริคทาง กายภาพ นิดหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันในตอนต่อไปว่าจากทริคตรงนี้มันจะทำให้เราได้ค่า f ออกมาได้อย่างไร